Gold spot ถูกเทแรงต่อเนื่อง วานนี้หลุด สามพัน ดอลลาร์ อาการโดยรวมยังน่าห่วงหลังสหรัฐเร่งเจรจาการค้า สุดสัปดาห์นี้จะคุยกับจีน ปริทรัมป์แย้มอาจมีข่าวดี สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้ศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคมราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวผันผวนอย่างหนักเลยนะครับ มีการปรับตัวขึ้นแรงๆติดต่อกันสองวัน แล้วก็เทแรงๆติดต่อกันสองวันทำให้ราคาค่อนข้างสวิงผันผวนมากตอนนี้ก็กลับมาเคลื่อนไหวกันแถว สามพันสามร้อย ดอลลาร์แล้ว สัปดาห์นี้ต้องติดตามใกล้ชิดแล้วครับ เพราะว่าในวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ทางสหรัฐจะเจรจากับจีนที่สวิตเซอร์แลนด์ต้องมาดูแล้วครับว่าผลการเจรจาจะเป็นอย่างไรก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โก จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด เช่นเคยครับ เรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไทยกันก่อนครับ เช้านี้ปั่นป่วนหนักเลยนะครับ แค่เปิดมาชั่วโมงแรกการซื้อขายสมาคมค้าทองคำมีการประกาศปรับราคาขึ้นลงไปแล้ว เจ็ด ครั้งนะครับ โดยรวมลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เปิดมาลดลงไป สามร้อยห้าสิบ บาท หลังจากนั้นก็มีการขยับขึ้นลงขึ้นลงต่อเนื่องนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในเวลา สิบจุดหนึ่งห้า น อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นแปดร้อยสิบหก บาท สามสิบสอง สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ตอนนี้เงินบาทก็สวิงแรงนะครับ ราคาทองคำก็สวิงแรง วางกลยุทธ์การลงทุนกันดีๆแล้วกันนะครับ การฮัวเซ็งยังมองว่าราคาทองคำในประเทศยังคงมีแนวโน้มพักฐานนะครับ แนะนำใช้กลยุทธ์เชิงรับในการเข้าซื้อสะสมจากแนวรับบริเวณ สี่หมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท แต่ระยะสั้นราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งอาจใช้เป็นจุดเข้าซื้อเพื่อเก็งระยะสั้นได้นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน และก็ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงผันผวนหนักนะครับ ช่วงต้นการซื้อขายราคายังปักหลักเหนือ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้ จากนั้นมีแรงเทขายออกมาต่อเนื่องนะครับ จนราคาลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ ก่อนจะวกกลับมาปิดตลาดที่ สามพันสามร้อยสี่ ดอลลาร์ โดยรวมปิดตลาดลงไป หกสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ หากนับรวมกับวันก่อนหน้าเนี่ย ราคาทองคำได้มีการลดลงไปแล้วถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ถือว่าผันผวนแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้เองราคาก็ยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่า สามพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับ ต้องมาดูแล้วครับว่าราคาจะฟื้นตัวได้หรือไม่นะครับ ปัจจัยที่กดดันราคา gold spot มาจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่านะครับ หลังมีการบรรลุข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับสหราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งเป็นข้อตกลงฉบับแรกที่สหรัฐทำกับประเทศคู่ค้านะครับ โดยสหราชอาณาจักรตกลงที่จะปรับภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐลงเหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมอยู่ที่ ห้า จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างไรก็ดีนะครับภาษีศุลกากรพื้นฐานในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รัฐเก็บจากสินค้านำเข้าของสหรัฐจากก็ยังคงอยู่นะครับทางนี้ตามแถลงการของรัฐบาลอังกฤษสหรัฐก็จะมีการยกเลิกภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมจากสหรัฐจากเป็นศูนย์นะครับขณะที่เกษตรกรอังกฤษก็จะได้โควต้านำเข้าเนื้อจากสหรัฐแบบปลอดภาษีจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ตันนะครับโดยรัฐบาลอังกฤษย้ำว่าจะไม่ลดมาตรฐานด้านอาหารสำหรับค้านำเข้าจากสหรัฐนะครับนอกจากนี้หนึ่งในประเด็นสำคัญที่ยังต้องมีการเจรจาเพิ่มเติมก็คือเรื่องของภาษีบริการดิจิทัลของสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของสหรัฐเป็นอย่างมากนะครับอย่างไรก็ดีประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาเพิ่มเติมในสุดสัปดาห์นี้ก็คือการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับฝั่งสหรัฐนำโดยนายสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยหารือกับนายเหอหลี่เฟิงรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลด้านเศรษฐกิจของจีนนะครับซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ระบุว่าการเจรจารอบนี้จะมีสาระสำคัญมากกว่าที่คาดคิดไว้ในตอนแรกนะครับและก็จะไม่แปลกใจหากจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้นอกจากนั้นประธานาธิบดีทรัมป์ยังระบุว่าอาจจะมีการพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหลังจากการเจรจาครั้งนี้นะครับซึ่งจะถือเป็นการหารือระดับสูงแบบพบหน้ากันครั้งแรกนับตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์มีการประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าในอัตราที่สูงมากกับจีนนะครับทางนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ระงับการบังคับใช้มาตรการเรียกเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้เป็นเวลา เก้าสิบ วันไปจนถึงช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับคู่ประเทศคู่ค้าหลายสิบประเทศยกเว้นจีนนะครับซึ่งปัจจุบันยังต้องเผชิญกับภาษีอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าทั้งหมดที่ส่งออกไปยังสหรัฐนะครับตัวนี้ต้องเกาะติดใกล้ชิดนะครับถ้าการเจรจาสามารถตกลงกันได้น่าจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญนะครับที่กดให้ราคาทองคำร่วงลงแรงๆได้คงต้องดูกันนะครับว่าจะต้องมีการวางแผนรับมือกันอย่างไรนะครับในส่วนของนักลงทุนนะครับเพราะว่าจะเจรจากันช่วงเสาร์อาทิตย์ซึ่งตลาดปิดทำการด้วยนะครับเปิดตลาดวันจันทร์ขึ้นมาราคาอาจจะมีการกระชากขึ้นลงแรงๆได้ตรงนี้ต้องเกาะติดใกล้ชิดเลยละครับเราดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold Bullion มองว่าวันนี้ราคาทองคำทิ้งตัวลงอย่างรวดเร็วสองชุดนะครับชุดแรกหลังหลุดจากฐาน trend line สามพันสามร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ทิ้งตัวลงไปต่ออีก สี่สิบ ดอลลาร์แต่ระดับ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ก่อนกลับมาดีด retest แนวหลุด สามพันสามร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์แต่ไม่สามารถทะลุขึ้นมายืนแนวดังกล่าวได้นะครับจนทำให้เกิดการทิ้งตัวรอบที่สองไปแตะ สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ซึ่งการ rebound ก็ยังไม่สามารถกลับมาทะลุ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ได้ก็ยังต้องเพิ่มความระมัดระวังในการพักตัวอีกหนึ่งชุดนะครับประกอบกับปัจจัยที่ตลาดรอคอยยังสามารถมีผลให้เกิดแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงในเทคนิคทองคำได้เช่นคำพูดปลายเปิดของปริธรรมล่าสุดที่กล่าวว่าการเจรจาลดภาษีให้จีนอาจเกิดขึ้นนะครับหากการเจรจาการค้าสุดสัปดาห์นี้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับและพร้อมมีการเจรจากับประเทศในแถบเอเชียรวมถึงญี่ปุ่นและก็เกาหลีด้วยนะครับขณะที่ยุโรปก็มีคำขู่ใส่สหรัฐว่าถ้าการเจรจาการค้ากับยุโรปไม่คืบนะครับก็อาจจะมีการขึ้นภาษีสหรัฐอีกมูลค่ากว่า หนึ่งแสนแปดพัน ล้านดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นในขาลบก็ยังสามารถพลิกกลับมาเป็นบวกได้นะครับแล้วก็ในขาบวกก็สามารถพลิกกลับไปในเชิงลบได้เช่นเดียวกันนะครับหากการเจรจาไม่เป็นไปตามคาดหวังดังนั้นควรต้องเกาะติดข่าวสารต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold Bullion แนะนำว่าพิจารณาการยืนระดับ สาม พันสามร้อยห้า ดอลลาร์ ถ้ายืนได้สามารถเริ่มเข้าจากจุดนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดลงมา test แล้วหลุดควรถอยมาเริ่มเข้าซื้อที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์จะดีกว่านะครับเผื่อถัวเฉลี่ยที่ สามพันสองร้อยสี่สิบสอง ถึง สามพันสองร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ มีจุด stop loss ที่ สามพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ขณะที่ออสซิมองว่ากราฟรายวันและกราฟแรงแท่งเทียนล่าสุดของราคา gold spot นะฮะหลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันและร้อยวันนะครับที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับระดับ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ทำให้กราฟรายสี่ชั่วโมงเสียทรงขาขึ้นนะครับระหว่างวันหากยืนเหนือ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ไม่ได้ ราคา gold spot เสี่ยงที่จะลงต่อนะครับมีเป้าหมายแนวรับถัดไปที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์หากหลุดลงไปอีกราคาจะมีแรงลงต่อนะครับมีเส้นค่าเฉลี่ย สอง วันทำหน้าที่เป็นแนวรับถัดไปบริเวณ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ด้าน จี แคป Gold มองว่าราคา gold spot ร่วงลงต่ำกว่า สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์โดยลงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง วันนะครับท่ามกลางความผันผวนของราคานะครับหลังจากการประกาศข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับสหราชอาณาจักรหนุนเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่านะครับแล้วกดดันราคาทองคำให้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับส่งผลให้ทองคำถูกเทขายมากขึ้นนะครับนักลงทุนยังจับตาการประชุมระหว่างสหรัฐกับจีนในวันเสาร์นี้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งอาจมีผลต่อแนวโน้มการค้าระหว่างสองประเทศแล้วก็มีผลต่อราคาทองคำด้วยนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง จี แคป Gold แนะนำว่ารอซื้อที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์มีแนวรับที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบสาม สามพันสองร้อยแปดสิบหก แล้วก็ สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบเก้า สามพันสามร้อยสี่สิบหก แล้วก็ สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรายวันที่ สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์แล้วครับนี่คือข้อมูลชุดแรกที่ GoldAround สรุปแล้วก็หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเป็นการสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานนี้ประเด็นข่าวสารมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง วาย แอล จี นะครับมาดูมุมมองการลงทุนเพิ่มเติมรวมถึงผลจากการเจรจาของสหรัฐกับจีนจะออกมาในแง่ไหนได้บ้างจะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไรเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ